ลือกันข้าม 2 ปี ชิป Snapdragon 8 Gen 5 นะครับที่จะมาในปี 2026 นะครับ เขาบอกว่า Qualcomm จะสั่งผลิตออกมาเป็น 2 ผู้ผลิตด้วยกัน คือจะมีผลิตจาก TSMC และมีผลิตจาก Samsung ด้วย มันจะมีข่าวที่เชื่อมโยงมาจากก่อนหน้านี้ว่า Qualcomm เนี่ยกำลังพิจารณาแล้วก็ประชุมกับผู้ผลิตชิปอย่าง TSMC กับ Samsung ว่าเอ๊ะ ชิปรุ่นต่อไปเนี่ยจะให้ใครผลิตดีนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยใช้ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น TSMC หรือว่า Samsung นะครับอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ก็ใช้ Samsung ผลิตนะครับแล้วพอเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ก็ใช้ TSMC ผลิต แล้วแต่จังหวะว่าใครพร้อมไม่พร้อมใครมี ค่าต้นทุนในการผลิตใครผลิตแล้วสำเร็จใครมีความเร็วในการผลิตมากกว่ากันนะฮะทาง Qualcomm เนี่ยเขาต้องแบ่งการจ้างผลิต 2 เจ้านี้เอาไว้สลับกันเพื่อสร้างสมดุลให้กับตัวเขาเองไม่เขาจะลดการพึ่งพาเจ้าใดเจ้าหนึ่งเป็นเวลาตลอดไปนะฮะไม่งั้นมันจะไม่สมดุลมันจะดูเสี่ยงเสี่ยงนิดนึงว่าถ้าเกิดใครเล่นตัวขึ้นมาจะมีอะไรนะครับก็จะมีปัญหา ล่าสุดเนี่ยที่เขากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยก็คือการผลิตชิปในระดับเทคโนโลยี 2 นาโนเมตร ได้เครื่องตัวใหม่ไปแล้วทั้งคู่ ระหว่าง TSMC กับ Samsung นะครับก็กำลังทดสอบการผลิตปรับจูนแก๊สปรับจูนแสงนะฮะปรับจูนค่าทุกอย่างค่าความร้อนทุกอย่างก่อนเพื่อให้ดูว่าการยิงชิปออกมาเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ Qualcomm ก็เลยบอกว่าเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้เนี่ยถ้าหาก ไม่สามารถฟันธงได้เลยว่าใครจะเป็นคนผลิต อาจจะมี 2 รุ่นเลยก็คือเป็นชื่อชิปรุ่นเดียวกัน Snapdragon 8 Gen 5 แต่จะมีมาจาก 2 ผู้ผลิตเลย คือให้ทั้ง TSMC และ Samsung ผลิตทั้งคู่เลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าใครพร้อมกว่าใครนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ Samsung ก็เคยผลิตให้แล้ว Qualcomm ก็เคยสลับไปให้ TSMC ผลิตบ้างนะครับ Samsung ก็พยายามเพราะว่าเขาซื้อเครื่องมาเนี่ยนอกจากผลิตชิปของตัวเองแล้วเนี่ยเขายังต้องพึ่งงานจ้างจากคนนอกด้วยไม่งั้นมันจะคุ้มทุนได้ยากนะครับเครื่องผลิตชิปเครื่องหนึ่งเนี่ยแพงนะครับหลายร้อยล้านดอลลาร์เราก็ต้องพยายามที่จะหางานจ้างเข้ามานะครับถ้าได้ผลิตให้ Qualcomm บ้างผลิตให้คนนู้นคนนี้บ้างก็จะคุ้มค่าต่อการผลิตแล้วก็สามารถสั่งเครื่องใหม่ในปีถัดไปได้นะครับทุกคนต้องมาในแพลตฟอร์มนี้หมดแม้กระทั่ง Intel ทุกวันนี้ยังรับจ้างผลิตให้คนอื่นเลยนะครับ Intel ไม่ได้ผลิต CPU ให้ตัวเองแล้ว แล้ว Intel ยังไปจ้างคนอื่นผลิตด้วยให้ตัวเองเพราะอะไรอันไหนที่คนอื่นทำได้ดีเราก็ไม่ต้องทู่ซี้ทำเองเราก็ให้เขาทำแล้วจ้างเขาผลิตดีกว่าอุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมามันเป็น cross platform นะครับก็งานนี้นะครับก็เหมือนเป็นการชิงดีชิงเด่นกันนะฮะว่าเฮ้ย ทุกปีเนี่ยมันจะมีเจ้าใดเจ้าหนึ่งได้ไปเลยนะฮะแต่ ตัว Snapdragon 8 Gen 5 ที่จะออกในปี 2026 เนี่ยมันอาจจะได้ไปทั้งคู่เลยนะผลิตทั้งคู่เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็พยายามแข่งขันกันอยู่จะผลิตในระดับ 2 นาโนเมตรให้ได้โอ้โห 2 นาโนเมตรนี่เดือดนะครับนะซึ่งยังไม่รู้นะว่าผลการทดสอบออกมาเนี่ย yield rate หรืออัตราความสำเร็จของการผลิตชิปเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรเรื่องหลายๆคนที่ กังวลกันอยู่อย่างเช่นเรื่องความร้อนจะเป็นยังไงนะกินไฟไม่ต้องห่วงมันกินไฟน้อยลงเรื่อยๆอยู่แล้วประสิทธิภาพมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่องความร้อนต่างหากแหละยิ่งเล็กมันจะยิ่งร้อนไหม นะบางคนบอกยิ่งเล็กมันต้องกินไฟน้อยมันต้องยิ่งเย็นลงสิไม่สิแต่ว่าไอ้ทรานซิสเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันใกล้กันมากยิ่งขึ้น2นาโนเมตรนี่คือระยะห่างทรานซิสเตอร์นะไม่ใช่ขนาดทรานซิสเตอร์ <laughs> นาโนเมตรของเราไม่เท่ากันนะนะฮะเพราะฉะนั้นมันเบียดกันมากเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความร้อนมีสูงครับอย่างนี้ต้องรอดูว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไง Snapdragon 8 Gen 5 อันไหนเป็น TSMC อันไหนเป็น Samsung ก็ต้องมีการดู code name หรือดู serial number กันนะ แล้วอีกหน่อยซื้อมือถือต้องมานั่งแกะดูหรือเปล่าว่าเอ้ยอันนี้ผลิตโดยใคร <laughs> serial number ไหนผลิตโดยใครแล้วจะเอ็นเอียงไปทางไหน ว่ากันอีกทีรอดูกันถึงปี 2026 แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที
ล้ำหน้าโชว์